ใครชอบดูละครคุณธรรมแบบไม่มีโฆษณาคั่นดูฟรีทุกเรื่องทุกตอนมีจริงค่ะ และที่สำคัญไม่ใช้ เอ ไอ แปลด้วย แอปนี้เลยค่ะ VOGA เปิดให้ดูจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้นะขอมาป้ายยาหนึ่งเรื่องค่ะ คือเรื่องนี้นะคะพระเอกของเรื่องเนี่ยถูกลือว่าเสื่อมสมรรถภาพมีลูกไม่ได้ค่ะ ตัวเขาเองนะคะต้องมาแต่งงานตามสัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสติไม่สมประกอบค่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็คือนางเอกของเรื่องค่ะ นางถูกส่งตัวมาแต่งงานแทนพี่สาวนะคะ ซึ่งตอนนางเด็กนะคะ นางป่วยหนักค่ะ ก็เลยทำให้นางเนี่ยเติบโตมาสติไม่ค่อยดีสติไม่สมประกอบค่ะ แต่หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันมาอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วนะคะ ข่าวลือที่ว่าเจ้าสาวสติไม่สมประกอบเนี่ยเหมือนจะผิดคาดค่ะ เพราะนางเอกของเรื่องนะคะ นางทันคนฉลาดดูไปดูมาเนี่ยเหมือนคนปกติทั่วไปเลย งานนี้นะคะมันจะต้องมีใครหลอกใครแน่ๆค่ะ และไอ้ข่าวที่ว่าพระเอกเสื่อมสมรรถภาพเนี่ยมันจะจริงไหมเขาสู้ซ่าขนาดนั้นต้องไปลุ้นกันนะคะ มีทั้งหมด แปดสิบ ตอนนะคะ ดูรวดเดียวให้จบเลยค่ะ เรื่องรักสุดป่วนของยายบ้องจอมเพียรนะคะ ซับไทยที่ VOGA แต่ถ้าใครขี้เกียจอ่านซับเบื่ออ่านซับนะคะ ในแอปเนี่ยเขามีนิยายเสียงด้วย มีครบทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวรักโรแมนติกดราม่า comedy นะคะ แนวสืบสวนสอบสวน บอกเลยมีแอปเนี้ยเนี่ยไม่เบื่อแน่นอน ดูได้ฟังได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ ทางสว่าง V O G A VOGA ค่ะ